สวัสดีครับ นักเรียนทุกคน พบกับคุณครูปิ๊ก คุณครูฐากูร กลีบสุวรรณในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูปิ๊กนะครับจะมาสอนนักเรียนนะครับในเรื่องของความปลอดภัยในอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มไปเรียนรู้กันในเรื่องนี้ เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอสั้นๆ พร้อมกันเลยนะครับ
I couldn't imagine what the world would be like without internet today. It'd be nothing but chaos.
สำหรับในคลิปวิดีโอนะครับ ก็กล่าวถึงเด็กคนหนึ่งนะครับ ที่พูดถึงว่าถ้าโลกนี้ไม่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะเป็นอย่างไร
Kids are inherently curious. And on the internet, there's so much knowledge and information that I need to make sure that as an educator that I'm teaching them the skills that they need to start to look out for themselves.
อีกทั้งคุณครูยังมี ความกังวล ว่า ในโลกของ อินเทอร์เน็ตเนี่ยที่ มีข้อมูลอย่าง มากมาย เนี่ย เราจะ สอนให้เด็กเนี่ย มี ทักษะในการท่องโลก
The Be Internet Awesome program is designed to teach students in a fun way how to be safe online.
อินเทอร์เน็ตอย่างไร มันก็มีโปรแกรม โปรแกรม หนึ่งครับชื่อ ว่า Be Internet Awesome ขึ้นมา
You're on a web page and you see a button that says, click here and you could win a million dollars.
ก็ คือการใช้งาน อินเทอร์เน็ตอย่าง ปลอดภัยครับ จากนั้นคุณครูก็ถามคำถามมาในชั้นเรียนนะครับว่าถ้าเรา
What do you think would happen? Yeah, Matt.
เจอข้อความที่บอกว่าคุณได้เงินหนึ่งล้านบาทเนี่ย
Maybe you'd get scammed. Ethan.
คุณจะทำยังไง
Whenever you're on, you get a virus.
หรือรู้สึกยัง ไงเด็กก็บอกว่า
What do you do if someone you don't know tries to follow you?
เราคงโดนไวรัส ครับหรืออาจจะ โดน
I block them because I have a private account.
ข้อความก่อกวนขึ้น มา แล้วก็บอกว่าเราจะแก้ไข
Excellent.
ปัญหายังไงเขาก็ตอบว่าหนูจะบล็อกมัน
We are about to journey into a place that's called Interland to learn how to be internet awesome.
ค่ะ และคุณครูก็มีเกมมาให้นักเรียนเล่นครับ เขาเรียกว่า Interland ครับ โดยมันจะถามคำถามนะครับ เกี่ยวกับ ความปลอดภัยในอินเทอร์เน็ตครับ
Good job, player. All right. You got it.
What they do online now is something that's going to follow them for the rest of their lives. The lessons we're doing and the activities that we're doing in the classroom are making an impact. They are developing the skills that they need in order to be able to keep themselves safe online.
Looks like it'd be real.
It's fake, because look how internet is spelled.
It's fake plastic. Then I would have got fish with me.
Nowadays, the internet is the way people see you.
Anybody can post anything on the internet, and sometimes those things that they post are not okay.
Be respectful to others. If somebody gets hurt, try to help them.
If you come across something that's either inappropriate or like bullying or just anything that makes you feel uncomfortable, you should tell somebody.
Be internet awesome.
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ เมื่อนักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอนะครับ เกี่ยวกับ Be Internet Awesome ไปแล้ว นักเรียนรู้สึกอย่างไรบ้าง อยากจะลองทำกิจกรรมนี้ดูใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมนี้พร้อมๆกันเลยครับสำหรับขั้นแรกนะครับ ให้เข้าเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม จากนั้นพิมพ์คำว่า Be Internet Awesome นะครับ แล้วก็เติมคำว่าภาษาไทยลงไปนะครับ จากนั้นเลือกที่คำว่า อินเตอร์แลนด์ ได้เลย จากนั้นนะครับจะเข้ามาที่หน้านี้เลยครับ สามารถพลิกโทรศัพท์ไปแนวนอนในการเล่นเกมได้เลยนะครับ โดยในเกม อินเตอร์แลนด์ นะครับ จะมีทั้งหมด สี่ บทเรียนนะครับ บทเรียนแรกนะครับ ก็คือหุบเขาแห่งความใส่ใจนะครับ หรือการแชร์อย่างรอบคอบ แม่น้ำแห่งความจริงนะครับ อย่าหลงเชื่อคำหลอกลวง อาณาจักรแห่งความเมตตา เป็นคนใจดีนั้นเท่จะตาย และหอคอยแห่งขุมทรัพย์ เก็บความลับของคุณให้ปลอดภัยครับ โดยวันนี้นะครับ เราจะมาเล่นในบทเรียนแม่น้ำแห่งความจริงกันครับผม
แม่น้ำที่ไหลผ่านอินเทอร์แลนด์เต็มไปด้วยข้อเท็จจริงและเรื่องสมมุติ แต่สิ่งต่างๆก็ไม่ใช่อย่างที่ตาเห็นเสมอไป ใช้ความคิดทบทวนอย่างถี่ถ้วนในการข้ามแม่น้ำสายนี้ คอยระวังนักหลอกลวงบนอินเทอร์เน็ตที่ดักซุ่มอยู่ในน้ำด้วย พวกเขาจะคอยหลอกล่อคุณ ตอบคำถามในแต่ละแท่นให้ถูกต้อง แล้วคุณจะข้ามไปยังอีกฝั่งของแม่น้ำได้สำเร็จ
โดยจะมีคำถามขึ้นมานะครับ ให้นักเรียนค่อยๆอ่านคำถามอย่างตั้งใจนะครับ จากนั้นจะมีตัวเลือกให้เลือกนะครับ สามตัวเลือกโดยใช้ปุ่มเลื่อนซ้ายขวานะครับ ในการสำรวจคำตอบนะครับ ถ้านักเรียนต้องการเลือกคำตอบไหน ก็กดที่เครื่องหมายถูกได้เลยครับ และถ้านักเรียนตอบถูกต้องนะครับ ก็จะได้คะแนนนะครับ แล้วก็จะไปข้อต่อไปได้เลยนะครับลองดูนะครับในแต่ละข้อนะครับ บางข้อก็จะมีการจำกัดเวลานะครับ หรือถ้าตอบผิดก็จะได้คะแนนที่ลดลงไปนะครับ และตอนนี้นะครับคุณครูปิ๊กก็ตอบมาครบทั้งหมด สิบ ข้อแล้วนะครับ แต่ก็ยังจะมีอีกด่านหนึ่งให้เราได้เล่นนะครับ
เวลาออนไลน์เราจะต้องระมัดระวัง ฉันจึงคอยสังเกตสิ่งต่างๆ เพื่อแยกแยะระหว่าง
โดยเราจะต้องเลือกคำที่ถูกต้องนะครับ เพื่อเติมลงไปในช่องว่างครับ อันนี้คือตัวอย่างในข้อแรกนะครับ จากนั้นนะครับนักเรียนก็ทำไปจนครบทุกข้อได้เลยนะครับ จนมาถึงในขั้นสุดท้ายนะครับ ในขั้นนี้คือเราเสร็จลุล่วงในทุกภารกิจแล้วครับ และเมื่อกดปุ่มถัดไปทางด้านขวานะครับ จะมีคำว่าเล่นอีกครั้งนะครับ แล้วก็รับประกาศนียบัตรนะครับ ให้กดปุ่มรับประกาศนียบัตรได้เลยครับ แล้วเมื่อถึงหน้านี้นะครับ ให้พิมพ์ชื่อนักเรียนลงไปเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเกิดพิมพ์เป็นภาษาไทย จะไม่ได้เกียรติบัตรนะครับ จากนั้นกดคำว่าฉันพร้อมแล้ว แล้วก็จะได้เกียรติบัตรแบบนี้เลย แล้วก็เข้าไปส่งในไลน์นะครับ โดยแคปหน้าจอเกียรติบัตรนะครับ แล้วก็นำมาส่งในไลน์กลุ่มในห้องเรียนของตัวเองได้เลยครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าตัวเองนั้น ทำผ่านด่านนี้แล้วนั่นเองก็คือด่านแม่น้ำแห่งความจริงนั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับการเรียนรู้เรื่องความปลอดภัยในอินเทอร์เน็ตนะครับ ในหัวข้อแม่น้ำแห่งความจริงนะครับ ในรอบหน้านะครับคุณครูปิ๊กนะครับจะนักเรียนเล่นเกมเกี่ยวกับอะไร หรือทำกิจกรรมเกี่ยวกับอะไรนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอลานักเรียนทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย